วันนี้อารมณ์ดีนะคะ ก็เลยซื้อขนมนะคะ มาฝากน้องๆศิลปินของบ้านได้หมดถ้าสดชื่นกัน แต่ไม่รู้ว่าจะมีใครกินไหมเพราะว่าช่วงนี้เด็ก ๆเขาแบบเพลงใหม่จะออกแล้วไง ก็เลยลดน้ำหนักกันเป็นแถวเลย เดี๋ยวมาดูนะคะว่าใครจะกินบ้าง อ้าวเหมยนันนี่นั่งกันอยู่พอดีเลยซื้อขนมมาฝาก
อืมไม่เอาเจ๊เพลงหนูจะออกแล้วหนูจะลดความอ้วน
ไม่เอา
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวอ้วน
ไปผู้ชายกันบ้างค่ะป้อนขนม นี่น่ากินมาก คิดแล้วไม่มีผิดนะคะว่าเด็กๆเนี่ยเขาไม่เอาแน่นอนเพราะว่าช่วงนี้เขาแบบมีวินัยในตัวเองมากๆ เดี๋ยวเปลี่ยนแผนค่ะ เตรียมไว้แผนสองนี่ เดี๋ยวเอากาแฟเดซี่เอสไปให้นะคะ เป็นกาแฟของคนรักสุขภาพ เดี๋ยวดูซิว่าจะมีใครเอาไหม
พี่เจ๊กาแฟลดหุ่นเหรอคะ
ค่ะ เอาไปเลยนู่นโลแล้ว แนนนี่เอาเปล่า
เอาสิคะ
เอาไปค่ะ ทันที เอา
ขอบคุณครับ
กาแฟเดซี่เอส เอาตังค์มาด้วย
ไม่มีตังค์ครับ
โอเค กาแฟเดซี่เอสค่ะทำจากกาแฟอาราบิก้าแท้มีสารสกัดอัดแน่น สามสิบเก้า ชนิด มีไฟเบอร์สูงช่วยขับถ่ายไม่ปวดบิดกระชับสัดส่วนคุมหิวได้ดีมาก ใครรักสุขภาพควบคุมน้ำหนักต้องจัดเลยนะคะ ที่สำคัญไม่มีน้ำตาลค่ะ ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้นะคะมีฮาลาลทานเจมุสลิมดื่มได้ค่ะ มีขายในไทยและเกาหลี บอกว่ามาจากเจนนี่มีโปรสี่กล่องแถมหนึ่งนะคะ อย่าลืมไปสั่งกันนะเดซี่เอสจ้า